ตัวแทนครับวันนี้พูดถึงงานในวันนี้หน่อยครับเป็นการแถลงข่าวสำหรับงานวิ่งการกุศลครั้งนี้ครับ
แน่แหละ
ค่ะ
ครับก็ก้าวด้วยธรรมนะครับ ครั้งที่ 9 แล้วครับ เป็นงานวิ่งได้วิ่งได้บุญนะครับ แล้วก็ได้ เยี่ยมชมรอบๆเมืองเก่าด้วยนะครับ รอบเกาะรัตนโกสินทร์ครับ
ค่ะ <laughs> เราจะวิ่งกันวันที่ 9 ค่ะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ก็เป็นวันที่ดีฤกษ์ดีด้วยนะคะ นอกจากได้มาออกกำลังกายได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้วเนี่ยก็ยังได้ร่วมบุญด้วยกันด้วย ซึ่งเราจะมี 2 ระยะด้วยกันค่ะ
5 กิโลเมตร
ค่ะ
ครับแล้วก็สำหรับพี่โดมไม่พอก็มีมินิ
โอ้โห
10 กิโลครึ่ง
ครับใช่
เออ
ค่ะ
สำหรับตัวพี่ก้องเองนี่เหมือนมาทุกปีเลยสำหรับการจัดงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ได้แค่สุขภาพอย่างเดียวคือมันได้เรื่องของการสร้างโรงพยาบาล
เออ
อย่างรายได้หลักของการจัดการแข่งขันเนี่ยก็จะเอาไปสร้างอาคารผู้ป่วยในที่โรงพยาบาลอ่าวลึกจังหวัดกระบี่ แล้วก็ยังเป็นส่วนในการซื้อเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ให้กับ 19 โรงพยาบาลทั่วประเทศครับ
ครับใครมาเป็นปีแรกบ้างครับที่จะมาวิ่งอ่ะคุณแก้ม
ปีแรกมา
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นยังไงบ้างครับปีแรกความรู้สึกมันตื่นเต้นไงเพราะว่ามาเจอคุณขวัญคุณโดม
เจอทุกท่าน
พี่แพนเค้กอะไรอย่างงี้เขาเป็นนักสาย healthy เนาะ
ที่ได้มา ใช่ healthy ได้มาร่วมบุญด้วย แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ การช่วยโรงพยาบาลทั้ง 19 โรงพยาบาลด้วยกัน แล้วเราเองก็รู้สึกว่าการที่ทุกคนได้มาร่วมกันออกกำลังกาย แล้วมันเสริมส่งทุกๆอย่างอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
พี่ก้องครับถามหน่อยสำหรับปีนี้มันมีความแตกต่างจากปีก่อนๆไงไหมพี่
ผมว่าปีนี้เลขสวยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นก้าวด้วยธรรมครั้งที่ 9 แล้วก็ช่วยเหลือ 19 โรงพยาบาล แล้วก็เลยจัดวันที่ 9 ที่สำคัญกว่านั้นก็คือปีนี้น่าจะเป็นปีที่ได้เงินบริจาคเยอะที่สุด
อ่า
อ่า
เพราะว่าได้ระดับนี้มาเลย
ดีมาก ดีมาก
เออคุณขวัญรับครับเคยมาวิ่งกับเขาแล้วเป็นยังไงบ้าง
เออยังไม่เคยวิ่งค่ะ
อ้าวไม่รู้เลย
แต่ว่า <laughs> เนียนๆไงไม่เมื่อกี้เห็นน้องทุกคนก็แบบน้องเป็นน้องเฉยเลย
อ๋อ อ๋ออยากเป็นน้องกับเขา
ก็คืออยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปีแรกของขวัญเหมือนกัน ขวัญว่าถือว่าเป็นวาระโอกาสที่ดีในการที่ว่าเราจะ ผ่านมาครึ่งปีแล้ว คนไหนที่อยากจะมาร่วมทำบุญใหญ่ของปีนี้นะคะ เราก็มาร่วมทำบุญด้วยกันได้ แล้วก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่าเรา ชักจูงของครอบครัวมาได้ด้วย คุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องคุณพ่อคุณแม่อาจจะเดินไม่ได้ อาจจะวิ่งไม่ได้ก็เดินอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกๆก็วิ่งไป แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาร่วมทำบุญครั้งใหญ่กัน เพราะว่า แทบจะทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวขอถามฝั่งนี้ก่อนละกันพี่เอสครับสำหรับเราคือฟิตพร้อมเต็มที่ไหมครับสำหรับการวิ่งครั้งแรกของเราด้วย
ใจฟิตครับแต่กายไม่ชัวร์
เออ
อันนี้พูดเรื่องจริงแต่ว่าคุณหมอไม่ได้ห้ามเลยฮะ
ครับ
ก็ได้แต่ว่าคิดว่าคงจะให้กำลังใจซะดีกว่า
ครับมีเล็งไว้ไหมครับว่าจะวิ่งสักกี่กิโลสำหรับเป้าหมายของเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เขา maximum เป็นกี่กิโลนะฮะ
10ครับ
10 กิโลเอาตัดเลขศูนย์ออกก็ได้ครับ
เออ10 กิโลเราพอเหรอ
เป็นแบบเดินวิ่ง
ครับผม
ถามน้องใหม่หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาเจอพี่ๆจะขอคำแนะนำในการวิ่งหรือความตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเลยครับเป็นอาจจะเป็นปีแรกของผมอาจจะแบบเริ่มวิ่งอาจจะไม่ค่อยแบบเตรียมร่างกาย
เออ
พร้อมเท่าไหร่
เราถนัดไหมกับสายนี้
ก็อาจจะต้องเดินไปก่อนครับช่วงแรก
ก็ถือว่าได้มาทำกิจกรรมร่วมกันก็เป็นการกุศลด้วย
ใช่ครับเป็นปีแรกเลยครับที่ได้มาวิ่งกับพวกพี่ๆครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติและดีใจมาก
ครับ คุณซีมาครับได้มาเจอพวกพี่ๆเขา
ครับผม โอ้
เราสายวิ่งไหมครับสายรถวิ่งไหม
เป็นสาย cardio ฮะแต่ก็ชอบวิ่งเหมือนกันครับผมก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันฮะก็อยากเชิญชวนทุกคนมาวิ่งนะครับผมก้าวด้วยธรรมได้บุญด้วยแล้วก็ทำบุญด้วยนะครับผมแล้วก็เราวิ่งอยู่บ้านคนเดียวมันเหงาไงเราก็แบบมาวิ่งข้างนอกได้ธรรมชาติด้วยชมประวัติศาสตร์ด้วยครับผม
เออ เราอะครับครั้งแรกเหมือนกันครับ
อ๋อ ใช่ครับครั้งแรกเหมือนกันครับสำหรับพวกเรา Boys White ทั้ง 10 คนนะครับ ก็ฝากพวกเราด้วยนะครับ ก็ฝากตัวกับพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ เป็นน้องใหม่ครับก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
เออ
เพราะว่าจะได้ช่วยเหลือ การช่วยเหลือโรงพยาบาลทั้ง 19 โรงพยาบาล แล้วก็นำรายได้ทั้งหมดเนี่ยไปช่วยซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับ ชาวต่างจังหวัดใช่ครับที่อาจจะขาดแคลนอุปกรณ์ แล้วก็อาจจะเข้าถึงการรักษาที่ไม่ได้เต็มที่มากนักครับ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญครั้งนี้กันเยอะๆครับ
ครับอ่ะสุดท้ายแล้วกันนะครับให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนฝากถึงงานดีแบบนี้เผื่อใครที่สนใจอยากจะวิ่ง
ด้วยกันเลยอ่ะแพนครับ
ค่ะพี่โดม
มาร่วมทำบุญกุศลด้วยกัน
แพนเชิญเลยครับ
<laughs> ก็เชิญชวนทุกคนค่ะมาร่วมกิจกรรมดีๆกันนะคะ กับโครงการก้าวด้วยธรรมเพื่อ 19 โรงพยาบาลค่ะ
อ่ะ แค่นี้
เท่านี้เลยดีไหมแค่นี้ไหม
ไม่มีใครอยากเสริมไหมแบบมาทำบุญด้วยกันเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พี่โดมช่วยเสริมเลยค่ะ
มาร่วมกันทำบุญนะคะ
มากันเยอะๆครับ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเพราะว่าพูดไปหมดแล้วอ่ะอินเสิร์ตหน่อย
ขอบคุณค่ะ